สวัสดีครับ ผมหนุ่มธรารักษ์ดินครับ วันนี้ผมมีที่ดินสวยๆ ราคาถูกมาแนะนำอีกแล้วนะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดที่ดินแปลงสวยๆของเรานะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสะพานหิน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท ที่ดินมี 2 แปลงนะครับ แปลงที่ 1 มีขนาด 9 ไร่ 1 งาน 67 ตารางวา หน้ากว้าง 70 เมตร ยาว 243 เมตร แปลงที่ 2 ขนาด 9 ไร่ 1 งาน 37 ตารางวา หน้ากว้าง 75 เมตร ยาว 215 เมตร ทั้งสองแปลงผมขายในราคาเท่ากัน แปลงละ 894,000 บาท หากเฉลี่ยต่อไร่ ไร่ละ 95,000 บาทเท่านั้นครับ ที่ดินอยู่ห่างจากเพื่อนบ้าน ชุมชน ไฟฟ้า ประปา ประมาณ 500 เมตร อำเภอหนองมะโมง 12 กิโลเมตร อำเภอวัดสิงห์ วัดปากคลองมะขามเฒ่า 30 กิโลเมตร และอำเภอเมืองชัยนาท 45 กิโลเมตรครับ เหมาะสำหรับทำการเกษตร โคกหนองนา ซื้อเก็บเก็งกำไร ปล่อยเช่า คุ้มค่ามากๆครับ หากสนใจนัดชมที่ดินได้ที่เพจ ที่ดินบ้านรถซื้อขายครบจบที่เดียว 095-807-8999 097-156-5392 ผมหนุ่มธรารักษ์ดิน ยินดีให้บริการ ขอบคุณครับ